สวัสดีครับ ผม D!esel High Power
ใช่ค่ะหนูชื่อดีไซน์ไฮพาวเวอร์ค่ะ
วันนี้เราพบกับ Challenge อี พี ที่ สอง ครับ ด้วยความที่ผมไปเห็นเพจหลายเพจ เขาทำ กุนเชียง น้ำกัน ผมก็แปลกใจว่า เพราะตอนเด็กอ่ะ ผมคิดว่ามันทอดได้แต่น้ำมัน ผมก็เลยเอามาเป็น challenge ในครั้งนี้ดูว่า อันไหนจะดีกว่ากัน งั้นเรามาลงมือทำกันเลยครับ มา ขั้นแรกเราจะใส่ พอนะครับ ขั้นแรกเราก็มาใส่กุนเชียงก่อนนะครับ ไปใส่ไป หลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำต่อครับ ไม่ต้องท่วมนะครับ ใส่พอประมาณ รู้สึกว่ากลิ่นมันเริ่มออกมาแล้วนะครับ ก็คือเราต้องคนไปเรื่อยๆ คนไป กลิ่นมันเริ่มออกมา เพื่อให้แบบ มันได้ทั่วถึง ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดปุดๆแล้ว ก็คือเตา เตานี้เราจะมาทำน้ำนะครับ แล้วเตาต่อไปเราจะมาทำน้ำมันแทนนะครับ เมื่อเรา ทอดจนน้ำมันหายหมดแล้ว คือ ในตัวกุนเชียงเนี่ยมันจะมีน้ำมันของมันอยู่แล้ว ก็ ให้มันเป็นทอดได้อะ แล้วก็ใส่ถ้วย โอ้โอ้โอ้ มามีเอาเหยื่อออกไปหน่อย และจากนั้นเราก็มาทอดด้วยน้ำมันนะครับ แล้วก็ ได้ ไฟอ่อนๆเหมือนเดิมครับ ทั่วๆ เหมือนเราทอดทุกอย่างนะครับ ก็ให้มันกระจายทั่วกระทะครับ กุนเชียงของเรา
ปิดได้แล้วยัง
พอเริ่มได้แล้วนะครับ เราก็มา พลิกแล้วก็มา ใส่ชาม แล้วก็มา ดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้คือน้ำมันนะครับ อันนี้คือน้ำนะครับ เรามา ชิมกันว่าอันไหนจะ เป็นยังไงและแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาเราจะมาเริ่มต้นด้วยสิ่ง คุ้นเคยมากันมากที่สุดคือ นะ น้ำมันนะครับ อ่ะ เรามาลองชิมกันเลย เปล่าเปล่าเปล่า
อืม อร่อย
มันมีความแบบ แข็งๆนิดๆหน่อยๆครับ แล้วทีนี้เราก็มาตาของน้ำปกติน้ำเปล่าๆกันนะครับ ทอดน้ำทอดด้วยน้ำนะ มา กันเลยอุ้ย อ่ะสองชิ้นเลยก็ได้อ่ะ อืม ทอดน้ำจะรู้สึกจะนิ่มมากกว่ามากกว่านะครับ
อืม อร่อยมากที่สุด
สำหรับผมผมชอบทอดน้ำมากกว่าครับ ส่วน ดีไซน์เป็นไงบ้าง
สองอันเลย
ทั้งสองอันเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป ทอดกุนเชียงระหว่าง น้ำกับน้ำมันนะครับ อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับสำหรับผมเนี่ยผมชอบแบบน้ำมากกว่าครับ เพราะว่ามันมีความเฮลตี้ดีครับ ก็ อยากให้อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง YouTube ของผม คือ D!esel High Power Channel นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ของคลิปนี้คือ
สองดีซีฟู้ดค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ